안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวทริปนี้จะพามาเที่ยวที่กาญจนบุรี 3 วัน 2 คืน พาเที่ยวคาเฟ่สวยๆ จุดถ่ายรูปปังๆ แล้วปิดท้ายด้วยไปนอนพักบนแพสุดหรูริมแม่น้ำแควไงก็ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะกันที่แรกแล้วที่ชื่อว่าวอนแดซอง ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปด้วย ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นธีมอะไรดูจากชุดได้เลยว่านี่
นี่ชุดฮันบกสีขนาดนี้
เป็นชุดฮันโบกก็เป็นธีมเกาหลีนั่นเอง
ที่นี่เขาลงทุนค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็พื้นที่ค่อนกว้าง
ใช่
เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยครบทุกฤดู ทั้งใบไม้เปลี่ยนสี
แล้วก็มีซากุระด้วย
ซากุระด้วย
ที่เนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบบ้านสไตล์ทรงเกาหลีนะ ที่เนี่ย location ก็สวยที่ว่าด้านหลังเขาเป็นภูเขาพอดีเลย พอถ่ายรูปออกมามันเลยแบบได้แบบ
ใช่
feeling แบบสวยเนาะ
ใช่แล้วก็
ถ่ายรูปสวย
บ้านหลังต่างๆอาคารต่างๆก็ตกแต่งสไตล์แบบสร้างเหมือนกับในเกาหลีเลยอ่ะแล้วก็มีมะนงมานั่งให้เราถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าที่เนี่ยเขามีจุดถ่ายรูปแบบเกาหลีเกาหลียังไงกันบ้างค่ะ ก็ที่วอนแดซองไปอีกที่หนึ่งที่เราว่าใครมาการเนี่ยแนะนำเลยเพราะถ่ายรูปสวยมาก และค่าเช่าชุดก็ไม่แพงด้วย 200 บาท แล้วเราอ่ะสามารถนำหางบัตรอ่ะค่าเข้าอ่ะไปลดเป็นส่วนลดค่าชุดด้วย
ใช่ลดได้ตั้ง20 บาทเนาะก็ถ้าเกิดมา2คนเนี่ยได้บัตร2ใบก็เอาลดค่าชุด20
ใช่
บาทและ20 บาทเนี่ยเอาไปลดค่าอาหารค่าเครื่องดื่มในร้านก็ได้
ใช่เพราะว่าใครไม่เช่าชุดก็สามารถนำไปลดเป็นส่วนอื่นได้
นี่เราก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยจากเดิมเมื่อกี้ที่เราจะนั่งกินกาแฟกินขนมกินข้าวที่ร้านเนี่ยพอดีคนมันเยอะนะ
ใช่ เออ คนเยอะ อยู่คนก็มาจากไหนไม่รู้
เราก็เลยเปลี่ยนแผนเห็นบ่าย 2:30แล้ว
เออมาเช็คอินได้แล้วเราก็เลยว่าจะไปเช็คอินเลย
เดี๋ยวไปที่พักดีกว่าไปเดี๋ยวไปตามดูที่พักดีกว่าที่พักริมน้ำสวยๆเราบอกคือที่ไหน
ใช่ วันนี้เราพักที่ไหนกัน ตามมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูกัน
ตอนนี้ก็มาถึงห้องให้เราพักในคืนนี้กันแล้ว คือที่ Cos River Quay ที่เนี่ยก็เป็นที่พักติดริมแม่น้ำแคว มีที่พักทั้งสองแบบคือเป็นแพสไตล์ modern อยู่ในน้ำเลย หรือจะเป็นที่พักบนตึก แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วย ห้องที่เราพักในคืนนี้ชื่อว่าห้อง X4 Cabin เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าห้องพักหน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องที่เราพักแล้วชื่อห้องว่า X4 Cabin ภายในห้องเนี่ยมีเตียงข้างใหญ่แล้วก็แบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันมากๆนอกจากนี้ยังมีโต๊ะทำงานมีโซฟาและที่พิเศษคือห้องนี้สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำแควทั้งสองฝั่งเลยจำไว้เลยว่าห้อง2-1
คือได้เปรียบห้องอื่นคือได้เห็นทั้งโค้งซ้ายโค้งข่วาเนาะ
ใช มันอยู่ตรงกลางเลยอะ
แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยเขาเรียกว่ามีเก้าอี้นั่งให้นั่งชิลจิบกาแฟชมวิวได้ แล้วที่เนี่ยห้องเนี้ยมันเป็นห้องสองชั้น
ห้องสองชั้น
แล้วด้านบนเนี่ยเขาจะมีเตียงนะเป็น daybed ให้เราได้นอนเล่นนอนชิลในวันที่แดดไม่แรงแล้วก็ได้เห็นวิวมุมสูงของแม่น้ำด้วยที่เด็ดคืออย่างที่บอกห้องน้ำเนี่ย
เป็น daybed ห้องน้ำ
เออแยกแยกเปียกแห้งชัดเจน
ห้องน้ำใหญ่มากแล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยอ่างอาบน้ำมันรูปวงรีอ่ะสวยมาก
เออ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ขอตัวไปพักผ่อนเดินเล่นถ่ายรูปกันก่อนเดี๋ยวเราอ่ะจองมื้อเย็นที่นี่ไว้เดี๋ยวตามไปดูกันตอนเย็นดีกว่าว่าอาหารเย็นของที่เนี่ยรสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร The Beach Bar and Bistro ที่ Cross River Square ตอนนี้อาหารก็มาแล้วมีทั้งหมด 4 อย่าง ก็จะมีแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ไก่ทอด ผัดเผ็ดหมูป่า แล้วก็ไก่ผัดซอสเปรี้ยวหวาน
ร้านอาหารที่นี่เขาอยู่ตรงริมน้ำเนาะก็คืออยู่บริเวณ สระส่วนกลาง
ใช่
ใกล้ๆล็อบบี้นะ บรรยากาศถือว่าดีมาก
ชอบตรงเนี้ยเขามีแบบเป็นสนามหญ้าสีเขียวด้วย
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ คือโอ้โหออกแบบดีอะเออแล้วบรรยากาศแบบร่มรื่นจริง
ธรรมชาติมาก
คือนี่นั่งอยู่ได้ยินเสียงนกชัดมาก แต่ว่าที่เนี่ยถ้าเกิดใครมาทานนะถ้าเกิดทาน outdoor เนี่ยเขามีทั้ง indoor outdoor แต่ถ้าเกิดทาน outdoor แนะนำว่าให้ฉีดยากันยุงหน่อย
ใช่ใช่
เพราะนี่เขาอยู่ใกล้ธรรมชาติเนาะมีต้นไม้มีใบไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ย
ส่วน indoor ก็จะเป็นห้องแอร์
ก็จะมีบ้างที่จะมียุงมีแมลงเพราะงั้นถ้าเกิดอยากใกล้ชิดธรรมชาติก็นิดนึง
เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินข้าวก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนอีกก็แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันที่2แล้ว วันนี้ตื่นมาก็อากาศสดชื่นมาก แบบว่าตอนเช้าอ่ะริมน้ำเป็นหมอก
เออตอนแรกตื่นมาเอ๊ะ
ตอนแรกไอ้นี่บอกว่าฝนตก
ทำไมมาคุ้นๆวะ เออจะเปิดดูโหเป็นหมอก
อ๋อเป็นหมอก
แต่จริงหมอกมันแต่เมื่อคืนแล้วนะตอนเที่ยงคืนอ่ะเออฝนมันตกตอนเย็นนะโห
ทำให้แบบมีหมอกตอนเช้า
แล้วตอนเช้าเมื่อเช้านะอากาศบรรยากาศฟินมาก
มันสดชื่น มันสดชื่นแล้วมันเย็นมันแบบ
เออมีหมอกแล้วเมื่อเช้ามีเรือด้วยมีเรือแบบเหมือนคุณลุงเขาแบบน่าจะมาหาปลาหรือมาตอนเช้าเงี้ยเออ
อ๋อ
บรรยากาศดีสุดๆเลยเมื่อเช้า
ตอนนี้ก็มาถึงมื้อเช้าละ
อืม
มื้อเช้าหน้าตาแบบว่าอลังการมาก
มื้อเช้าแบบกินแบบจุกๆอ่ะ นี่อันนี้คือที่เห็นแค่เป็นเซต signature ของเขามานะ
ใช่อันนี้เราสั่งเป็น
เพราะว่า
signature ทั้งหมดเลย
เราสามารถสั่งอีกเพิ่มได้ด้วยเนี่ยมาดูว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูว่าเริ่มที่อันแรกอันนี้
อ่า
ก็จะเป็นเขาเรียกว่า The US ก็จะเป็นแบบเหมือนไข่คนมีเบคอน มีไส้กรอกสลัดอะไรประมาณนี้
อืม
และอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มกุ้ย แบบว่าจัดมาในถาดแบบเป็นถาดหลุมๆอ่ะ
ครบเซต
ก็จะเป็นแบบมีไชโป๊มีหมูผัดซีอิ๊วมีแบบไข่เค็มอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น egg Benedict ก็ทั่วไปแต่ว่าก็หน้าตาสวยเหมือนกัน อันสุดท้ายที่นำเสนอเลยก็เป็นอันนี้
นี่ทีเด็ดเลย
จำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าก็คือมาม่าแล้วก็เป็นแบบต้มยำ
แล้วก็มีใส่ไข่ออนเซ็นอะไรเงี้ย
ใส่เครื่องใส่ไข่ใส่เครื่องแน่นมากมีหมูเด้งมีแบบกุ้งหูอันนี้ดูน้ำโคตรน่ากินมาก
สวยนะ น่าสดน้ำมาก
อันนี้แบบบอกเลยว่าแบบ เดี๋ยวต้องลอง
แล้วเนี่ยเรากินอาหารเช้าท่ามกลางบรรยากาศ ใกล้ต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็ติดริมแม่น้ำแคว
น้ำไหลเอื่อยๆ
บรรยากาศโคตรดี
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วหลังจากนี้เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกพาไปดูรอบๆแถวนี้จะมีคาเฟ่หรือจุดถ่ายรูปสวยๆที่ไหนน่าเที่ยวกันบ้างค่ะ ที่แรกของ Day 2ที่จะมาแวะเที่ยวคือที่การมาชิที่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นที่เที่ยวจุดเช็คอินที่เป็นแบบ theme park แบบเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดเลยแค่มาถึงเราก็เห็นโทริอิสีแดงอันใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าด้านในอ่ะจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งพักผ่อนแล้วหลังจากที่เมื่อกี้ไปแบบเดินเล่นถ่ายรูปมาต้องบอกว่าที่การมาจิเนี่ยเขาทำออกมาดีมากเลยอ่ะ
เออเนาะเขาทำแบบว่าสวยจริง
คือเขาทำเป็นญี่ปุ่นหลายๆแนวพอฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นโทริอิใช่ไหมเดินเข้ามาเป็นสวนญี่ปุ่นเว้ย
อืม
แต่พออีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เขาทำเป็นข้างๆก็ทำเป็นเหมือนถนนชุมชนญี่ปุ่น
เออก็เหมือนไอ้พวกโชเต็งไกทั้งหลายอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็มีแบบมีร้านเหล้ามีร้านไอติมมีป้ายกุลิโกะด้วย
เออมีป้ายรถเมล์อะไรอย่างงี้มีตู้สติ๊กเกอร์แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนญี่ปุ่นสวนหินเนาะ
ฝั่งที่เป็นที่นั่งอ่ะทำเป็นสวนหิน
เออเรียกได้ว่า
นั่งชมวิว
เออเขาทำใส่ใจจริงๆอืม
มีเสียงน้ำไหลปลาคาร์ฟต่างๆใช่ใช่ทำดีจริง
คือทำออกมาดีจริงๆส่วนใครชอบถ่ายรูปที่เนี่ยบอกเลยว่าโดนใจแน่นอนเพราะว่าถ่ายรูปสวยแต่ถ้าเกิดคนมันข้อเสียคือคนจะเยอะนิดนึง
ใช่ คนเยอะ ใช่
ถ้าเกิดไม่ได้แคร์เรื่องถ่ายติดคนเนี่ยไม่นานแต่ถ้าเกิดรอคนโล่งๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะ
แต่ว่าถ้าใครแบบอยากมาถ่ายรูปจริงๆถ้าเกิดมาตอนร้านเปิดก็น่าจะดี
ใช่ใช่มาตอนแบบ
เนาะ
เขาเปิดวง 10 โมง 10 โมง
เขาเปิด 10 โมง ส่วนเครื่องดื่มที่เนี่ยก็ราคาไม่แพง แต่ที่เนี่ยเขาก็ขอว่าให้เราช่วยอุดหนุนเนาะหนึ่งคนต่อหนึ่งเมนู
ใช่
อืมก็
เดี๋ยวถ้าเกิดใครแบบไม่อยากซื้อไม่อยากดื่มอิ่มอิ่มมาจากที่อื่นแล้วเงี้ย่
ใช
ก็เสียค่า60 บาทแต่เราว่าซื้อไปเถอะราคาไม่แพง
ใช่ราคาไม่แพง
แล้วอุ่นหนุนเขาด้วยเขาลงทุนขนาดนี้นะมาถ่ายรูปรูปสวยด้วย
อย่างอันเนี้ ยลองกินไปของเขาบอกว่าเป็นของที่นี่ เป็นเขาเรียกว่าเป็น club soda
เออ
ของที่นี่อันเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่ club soda ดูขวดดิ
แล้วขวดสวยด้วยนะ
ชอบตอนเอาจริงๆซื้อเพราะขวดตอนแรก
เออ
ขวดมันน่ารักมาก
ไล่หนึ่งเมนูที่เราลองก็คือชาเขียว
แต่บอกเลยว่าอร่อยนะเมื่อกี้ลองกินแล้วแบบสดชื่นมาก 89 บาทเอง
อืม เออ
ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะไปแวะอีกร้านหนึ่งหรือว่าจะกลับเข้าที่พักเดี๋ยวเราก็รอดูสภาพอากาศก่อนเพราะตอนนี้อยู่มันก็เมฆมืดมาเลย
เออมันมืดมากมันเหมือนตอนเย็นเลยอ่ะแล้วเหมือน
ไม่รู้จะถ้าฝนตกก็คงไปไหนไม่ได้ละ
เออก็เดี๋ยวดูก่อนถ้าฝนมันตกเราจะเข้าที่พักเลยกลับไปพักก่อน
เพราะที่เนี่ยวันที่พอวันฝนตกมันตกหนักอยู่นะ
เออที่การมันตกเม็ดใหญ่เนี่ย
เออ เออเมื่อวานแบบพอตกนี่จบเลยอะ
ไปก็เดี๋ยวเรานั่งกินนิดหน่อยพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวตามไปดูนะว่าจะไปที่พักหรือจะไปที่อีกร้านหนึ่งนะโอเค
มาไปดูกัน ตอนนี้แล้วก็มาแวะอีกร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Mulberry Mellow ต้องบอกว่าร้านเนี้ยเป็นคาเฟ่สีเขียวจริงๆเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวกว้างมากๆเป็นแบบสนามหญ้าแล้วก็แบบมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็เขาก็มีเก้าอี้เป็นแบบเหมือนเก้าอี้เปลอย่างเงี้ยเก้าอี้ชายหาดอ่ะให้เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้แบบสดชื่นมากๆเลย
ที่นี่เขาวางพื้นที่ดีนะคือว่าเขาปูแผ่นไม้อะรอบๆเป็นวงกลมให้เราเดินเล่นเดินถ่ายรูปเงี้ยและเป็นทางเดินให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย
ใช่ กว้างมาก
แล้วก็เขาก็กระจายโต๊ะนั่งเนาะมีทั้งเปลทั้งโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ย
อืม มีแบบหลายแบบให้เลือก
ให้เต็มพื้นที่สวนก็ใครชอบตรงไหนจะนั่งตรงกลางสวนนั่งริมน้ำก็ได้หมดทุกอย่างเลยนะ
ใช่มีริมน้ำด้วยดีจริง
เออ คือใครหาคาเฟ่สดชื่นสดชื่นนั่งสบายชมวิวพักผ่อนใต้ร่มไม้ที่เนี่ยแนะนำเลย
เออ ใช่ดีมากที่เนี่ยบรรยากาศดีจริงๆก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเดินเล่นถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักแล้วเพราะว่าเราอะจองเซต afternoon tea ไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พักเลยค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนี่ก็เป็นเซต afternoon tea ของเรา ก็จะมีเป็นวาฟเฟิลซอสช็อกโกแลตขนมปังปิ้งมันเป็นไส้เมื่อกี้ชิมไปแล้วมันเป็นนมข้างในเป็นเนย
อืม
ชุ่มฉ่ำมากแล้วนี้ก็เป็นชาร้อน
อืมน่ากินนะ
ก็เดี๋ยวหลังนี้เราก็ขอตัวไปกินของว่างก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะก็มื้อค่ำทานที่นี่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อค่ำวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ วาบมาตอนเย็นแล้วนี่อาหารเย็นเราก็มาพร้อมแล้วนี่เลย4อย่างเริ่มต้นที่นี้เลยไก่ผัดเม็ดมะม่วง แกงเขียวหวานเนื้อยำก้านคะน้าหมูย่างแล้วก็สุดท้ายที่ผัดฉ่าปลาคัง
วันนี้ก็เป็นเซตอาหารไทยนะ
จัดเต็มใช่
เมื่อวานเรากินก็เป็นเซตอาหารไทยนะแล้วนี่ก็เป็นเซตอาหารไทยเราก็สามารถเลือกจากเมนูได้เนาะ
ชอบ เขาจะมีเป็นเซตไว้ให้เราเลือก
ก็คือว่า มีเซต A B C D อะไรเงี้ยเลือกได้แต่ว่านอกจากมีอาหารไทยแล้วก็มีอาหารต่างๆนะอาหารนานาชาติก็มีนะ
ใช่จะสั่งเป็นสเต็กเป็นอะไรเขาก็มีหมดที่เนี่ย
แต่วันนี้เราเน้นอาหารไทยอยากกินนะ
ชอบกินอาหารไทย
ดูหน้าตาซะก่อนว่าน่ากินขนาดไหน
แต่ที่เนี่ยกินมาทุกมื้ออร่อยทุกมื้อนะไม่ว่าจะเป็นของว่างหรืออาหารเช้าอะไรก็อร่อยหมดเลย
คือที่เนี่ยเราการันตีเลยว่าที่คอร์สทูริเวอร์เนี่ย นะ
คอทูริเวอร์แควร์
อาหารทุกมื้ออร่อยจริง คือมันหายากอะที่พักอาหารอร่อยอะ
อร่อยจริง ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ห้องไปนั่งแบบเคลียร์งานเช็ครูปต่างๆเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวเก็บรูปเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์กันว่าถ้าเกิดฝนไม่ตกอากาศดีอาจจะแวะเที่ยวสักที่สองที่นะก่อนกลับแต่ถ้าเกิดฝนตกแล้วก็
ใช่ ก็กลับกรุงเทพเลย
ยิงยาวกลับบ้านเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามดูกันว่าอากาศจะเป็นไงนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อน
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีเช้าวันสุดท้าย Day 3แล้ว หลังจากเมื่อเช้าเราก็ตื่นมากินข้าวเช้าเรียบร้อยเนาะปรากฏว่าวันนี้อากาศดี
ใช่
แดดจัดมากแต่ตื่น
คือแบบโอ้ฟ้าสวย
อุ๊ยเมื่อเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะหน้าห้องเลยสวยมาก
ถ้าเกิดใครได้เห็นวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือแบบเห็นพระอาทิตย์ตอนเช้านะ
โอ้สวยจริง
โอ้นั่งจิบกาแฟริมแม่น้ำชมพระอาทิตย์ขึ้นสุดๆเลย
ดีที่ตื่นมาเมื่อเช้า
แล้วตอนนี้เราก็พอดีเปิด Google Map ดู
เราก็มาเห็นว่าตรงเนี้ยมันใกล้คือที่ต้นจามจุรียักษ์ก็คือเป็นที่ดังของกาญจนบุรีเนาะ
ห่างจากที่พักแค่10 นาทีเอง
ก็เลยลองขับมาดู
เคยคิดแต่มาตั้งนานแล้วไม่เคยได้มา
เอาจริงลืมไปแล้วตรงเนี้ย
พอเปิดก็เอ้าอยู่ใกล้ๆเอง
<laughs> เอาอยู่ตรงนี้เอง
นี่ก็เลยขับรถมาจอดแล้วก็มาแวะเที่ยวตรงนี้ก่อนตรงแถวนี้ก็จะมีที่จอดรถของชาวบ้านเนาะแล้วก็มาจอดในพื้นที่ได้ ก็ถ้าเกิดใครมาก็จะช่วยอุดหนุนชาวบ้านหน่อย มีขนมนมเนย
ร้านขายของอะไรอย่างเงี้ย
พวกผลไม้ขายเงี้ยก็สามารถช่วยเขาอุดหนุนได้
ต้องบอกว่าแบบมาถึงก็ใหญ่มากเลยนะตั้งแต่เลี้ยวเข้ามา
เออ
โอ้ยต้นใหญ่มากเลย
เอางี้ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย
โอ้
เออ
เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆดีกว่าว่าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปเดินถ่ายรูปกัน
ก็ที่ต้นจามจุรียักษ์ที่กาญจนบุรีต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยมาก็คือแบบควรมาเพราะว่าแบบเป็นมาถึงแล้วแบบประทับใจมาก
เออ มันใหญ่จริงนะเออแล้วเนี่ยมันสดชื่นเนี่ย
สวยมาก ใช่คือเข้ามาในเนี้ยตอนแรกข้างนอกแดดร้อนมากแต่พอเข้ามายืนมันร่มเลยอ่ะ
เออ แล้วข้างในมันเย็นอ่ะ
ใช่แล้วที่เนี่ยชอบเลยเขาทำดีมากคือเขาทำเป็นทางเดินรอบๆทำให้เราอ่ะจะไม่ไปเดินเหยียบรากไม้ของต้นไม้
เออ แล้วก็พอเป็นทางเดินมันก็สวยนะ
เออสวยเนาะคือเขา
เออเข้าท่า
ทำแบบมันแบบเขามันเข้ากันอ่ะกับสถานที่
เออ ใครชอบเที่ยวชอบถ่ายรูป แนะนำว่าต้องมา
เนาะสวยเนาะ
ถ้ามาการต้องมานะ
ใช่ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราจะอาจจะไปแวะคาเฟ่หรือไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไงก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
เออ ถ้าเกิดที่คาเฟ่นะคนไม่เยอะ เดี๋ยวจะถ่ายไม่ดู ถ้าคนเยอะเดี๋ยวว่ากัน
ถ้าคนเยอะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆ
ไป เดี๋ยวเจอกันที่ข้างหน้า
ตอนนี้ก็ถืออีกหนึ่งร้านที่เราอยากมามากๆในทริปนี้แล้วคือเป็นคาเฟ่ที่ชื่อว่า Coffee เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า Coffee หรือ Coffee แต่เราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ตามนี้เลยที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่เป็นตัวแบบตัวตึกเป็นแบบสีส้มตัวอิฐสีส้มแล้วก็มีตัดด้วยบันไดสีเขียวมิ้นท์น่ารักมาก แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูข้างในว่าเนี่ยด้านในอ่ะเป็นยังไงกันบ้างตามดูกันเลยค่ะ ก็ที่ร้านนี้นะคาเฟ่นี้อีกหนึ่งร้านในเมืองกาญที่แนะนำเลยว่าถ่ายรูปสวยมากอยากให้ทุกคนแบบใครมาเมืองกาญต้องแวะมาเลย
ร้านนี้มันแบบเขาลงแบบเขาออกแบบดีนะ
โอ้ถ่ายรูปสวยทุกมุมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วโดยเฉพาะไฮไลท์ที่เป็นบันไดวนสีเขียวมิ้นท์น่ะ
เออ อืม
โอ้ยน่ารักมาก
แล้วก็ซุ้มที่เป็นหน้าต่างประตูด้านข้างและด้านหน้าด้วย
เออใช่ใช่ คือเขาทำเป็นซุ้มโค้งๆอย่างเงี้ยทั้งร้านเลยทุกหน้าต่างเลย
เออ แล้วก็ถ้าเกิดไปไม่ได้นะ แนะนำให้มาวันธรรมดา
มาแหละตอนเนี้ยเรามาเราอันธรรมดาตอนกลางวันน่ะไม่มีคนเลย
มีลูกค้าสองโต๊ะเอง
ใช่
เดินถ่ายรูปสบายเลย
จริงถ่ายรูปสวยมาก
เออ ถ้ายิ่งวันแดดออกนะโหสวยจริง
ใช่เรานี่โชคดีนะแดดออกอีกแล้ว
คือเป็นหนึ่งร้านที่ถ้าเกิดมาการแล้วแนะนำ
ใช่ราคาไม่แพงด้วย
เออ
กาแฟก็ดี
เออสองแก้วนี่100 กว่าบาทเองนะ
อืม
เออรสชาติก็ใช้ได้เลย
ใช่รสชาติดีเลย
ไปหนึ่งร้านที่ต้องมา
ต้องมา
แล้วก็เดี๋ยว
สมแล้วที่อยากมา
หลังจากนี้เราก็อาจจะไปดูซื้อของฝากเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปแวะเที่ยวอีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่ง
ระหว่างทางแต่บอกก่อนถ้าเกิดไปถึงแล้วคนมันแตก
เออ
ก็จะกลับเลยเหมือนเดิม
ใช่เดี๋ยวดูอีกทีว่าถ้าคนเยอะมากเราก็
เออ ถ้าเกิดคนไม่เยอะก็จะลงไปเที่ยวถ่ายรูปให้ดูว่ามันคือที่ไหนแต่บอกเลยว่าปีหนึ่งที่สวยมากๆนะ
ใช่ อืม เพราะถ้าเกิดคนเยอะมากช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยน่าเที่ยวอะเนาะเออ
เออใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของฝากก่อนเดี๋ยวตามไปดูว่าของฝากที่เราอยากแนะนำเวลามาเที่ยวการเนี่ย
ไป ต้องซื้ออะไร
ซื้อ ต้องซื้ออะไรไป
ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อของฝากกันที่เจียไตฟาร์ม ที่เนี่ยก็จะมีขายพวกผลไม้ต่างๆ ที่เด็ดสุดๆก็คือเป็นเมลอน
อืม
เราเคยกินแล้วหลายทีแล้วว่าที่เนี่ยหวานมาก
แล้วก็ที่นี่เขามีเมลอนปั่นสดขายนะ
ๆใช่
ปั่นแบบไม่ใส่น้ำตาล
ปั่นแบบเป็นใส่แบบเป็นแบบสดๆเลยอ่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปดูซื้อของเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไปซื้อของฝากกันดีกว่า ก็ได้มาแล้วของฝาก แต่ว่าเสียใจเมลอนที่เราจะมาซื้อเป็นเมลอนสีเขียว เขาบอกว่ามันฝนตกมันเลยไม่หวาน เขาก็เลยไม่เอามาขาย
เออเสียดายนะ
เราเลยได้เป็นเมลอนสีส้มมาแทน
เนื้อสีส้มอย่างนี้
ข้อแตกต่างก็คือว่าเมลอนสีเขียวอ่ะจะเป็นแบบตัวแบบฉ่ำๆนิ่มๆ
เนื้อนิ่มฉ่ำหวาน
หวานใช่แล้วถ้าเกิดเป็นสีส้มอ่ะมันจะเป็นกรอบ
แต่ก็หวานเหมือนกันเขาบอก
แต่เขาบอกหวานเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดขายดีคือสีเขียว
ใช่
แสดงน้ำก็ไม่ขายนะ
เพราะว่าน้ำมันทำจากสีเขียว
เออสีส้มคนไม่ปั่น
มันก็เลยไม่มี
มันไม่แพงนะลูกนี่170 บาทเอง
170 บาทเองถูกมากลูกเบ้อเร่อเลย
ตอนนี้เขามีสมัครสมาชิกด้วยสมัครสมาชิกสมัครฟรี
อืม
แล้วก็รับส่วนลด20 บาทด้วย
ใช่
ไป
เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันต่อก็ตามมาดูเลยค่ะ
ไปกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เราจะมาแวะกันที่สุดท้ายก่อนเราจะกลับกรุงเทพแล้วคือที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้า ที่เนี่ยก็มีจุดเด่นคือเป็นเสาโทริอินี่เลยข้างหลังเรา
เออ เหมือนมาซ้อมเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะ
เออสวยมากนอกจากนี้ก็ยังมีแบบเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็มีแบบพระพิฆเนศให้เราได้สักการะด้วย
เออ อ่า เออองค์หลวงปู่ทวดเป็นหลวงพ่อสีขาวนะ
สีขาวเดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดู
เออแล้วก็สวยมากแล้วพระที่นี่ก็สวยด้วย ที่นี่เขาก็ออกแบบดีนะแล้วก็ปลูกดอกเนี่ย
ที่ มีดอกสีเหลืองๆเขาเรียกเราเรียกดอกเหลืองไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรจริงๆใช
เออสวยด้วยเยอะเลย
่
ไปตอนนี้เลยเริ่มร้อนละเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เดินถ่ายรูปดีกว่าแล้วก็ไปไหว้พระด้วย
ที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบน่ามาเที่ยวมากในจังหวัดกาญจนบุรี เพราะว่าแบบถ่ายรูปออกมาสวยมากๆโดยเฉพาะเสาโทริอิเนี่ยแบบเรียงรายออกมาแบบถ่ายรูปออกมาเหมือนญี่ปุ่นเลยอะสวยมาก แล้วก็ยังมีแบบหลวงปู่ทวดและพระพิฆเนศให้เราได้สักการะด้วยสำหรับที่ใครชอบถ่ายรูปชอบมาเที่ยวหรือสายไหว้พระเนี่ยที่เนี่ยไม่ควรพลาดเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปกาญจนบุรี 3 วัน 2 คืน ได้ไปนอนพักริมน้ำที่คอสริเวอร์แควร์แล้วก็แวะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เกาหลีที่วอนแดซอง หรือจะเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นที่การมาชิ แล้วก็แวะไปที่มัลเบอรี่เมลโลที่เป็นแบบคาเฟ่โซนสีเขียวต้นไม้แบบสดชื่นมากๆเลย แล้วก็ยังมาปิดท้ายกันด้วย แวะซื้อของฝากต่างๆ รวมถึงมาไหว้พระที่สุดท้ายที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้า ก็ที่กาญจนบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แนะนำมากสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพเพราะว่าขับรถแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว แถมมีที่เที่ยวหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสายธรรมชาติน้ำตกไหว้พระหรือสายคาเฟ่เนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆ แถมที่พักสวยๆเยอะจริงๆที่กาญจนบุรี หากใครชอบคลิปพาเที่ยวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปถ่ายรูปสวยๆที่ไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ